สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีตอนเช้าของวันอาทิตย์ค่ะ
ยังไม่ใช่คันนี้เหรอ
ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางนะคะ ไปที่แจ็คสันวิลทุกคน วันนี้เราจะไป
นี่มาแล้วเนี่ยเนี่ยรถวัน
รำที่แจ็คสันวิล
นี่สีเขียวนะรถ
ไอ้วันยัง
ตอน
วัน
น้องวันยัง
นี้กำลังมารับ
ไหนเขียวๆอยู่ไหน
ทีมงานอยู่นะคะ
นั่นไงใช่ป่ะ
ตอนนี้เรามาที่
นั่นน่ะ
ไหนอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ตรงบ่อนคาสิโนนะคะ
ไม่ใช่มันเขียวตรงไหนล่ะพี่ออน
ตาพี่เลย
เรามาที่บ่อนนะคะ เราจะเอารถมาจอดไว้ตรงนี้นะคะ แต่ว่าเราเช่ารถกันไปนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังจะมารับ จะรับทีมงานกันอยู่ จะพากันไป ออกคอนเสิร์ตกันนะคะ วันนี้ จะไปคอนเสิร์ตกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนนอนคนขับรถเนาะ
สมาชิก
นั่นคือคนขับรถ
เป็นหนึ่งในสมาชิกค่ะไปออกคอนเสิร์ต
จะไปออกคอนเสิร์ตกัน
หยุดหยุดเข้ามาหยุดเอ้ย
อันนี้อีกคนนะคะ นั่งอยู่ข้างหลังนะพี่ออนนะคะ ส่วนพี่น้อง
นี่ก็ร้องใหญ่
น้องแขกเป็นคนขับรถ อันนี้คือมารับ พนักงานนะคะนนพนักงาน <laughs> พนักงานพนักงานคอนเสิร์ต
ข้างหลังไม่ได้ข้างหลัง มันไม่มีที่
สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีค่ะอุ้ยหน้าแจ่มกันมาทุกคนเลย
อ่ะกับข้าว
ตอนนี้
บัดนี้ข่อยก็บ่เอาหอดดำใส่ บัดนี้ข่อยบ่ได้สามคู่หุ่นบัดนี้
คณะคณะ คณะคอนเสิร์ตกำลังจะออกเดินทางนะนะคะ
อยู่ในรถข่อยก็มีคู่หนึง
โอเคทุกคนพร้อมแล้วจ้า
มากันครบแล้ว มาทุกคนแล้วค่ะ
โอเค
มาทุกคนแล้ว
บ่เป็นหยัง
เราจะออกเดินทางกันแล้วนะคะโอ้ยสนุกสนาน
ใส่ลงผู้โดยสารว่าก็ว่ากันนั่งสำบาย
โอ้ยดูดิมา
คือได้ซองไฟสายปันซอง
แม่ขนตางอนฉันนะเนี่ยเนี่ย
ว่างกันแล้วได้ติดขนตาเหลี่ยมมากมาก
เราจะออกเดินทางกันแล้วค่ะ จุดหมายปลายทางก็คือแจ็คสันวิลค่ะ
ดีแล้ว
เย้
ตาเจอากับว่าตอบเรียก
นี่มาถึง มารับอีกกรุ๊ปแล้วนะคะนนท์ มารับอีกกรุ๊ปตอนนี้เรามา เราจะไปเข้าห้องน้ำกันก่อน ป้าน้องบีไปห้องน้ำ
หนูเข้าแล้ว
เข้า เมื่อไหร่
thank you
เธอ
เข้าตอนคุณมน
น้องมน ป้าไปห้องน้ำปะ บ่ไหวได้ต้องไปไปถ่ายไปถ่ายเทก่อน มาละหนึ่งกลุ่มนุ่น อันนี้คือกลุ่มสุดท้ายแล้วนะได้หลังจากนั้นเราก็จะยิงตรงไปที่แจ็คสันวิลตอนนี้เราจะไปไปเปลี่ยนเครื่องน้ำมันก่อนนะคะ ไปเปลี่ยนเครื่องน้ำมันก่อน เราจะไปที่แมคโดนัลด์เราจะไปเปลี่ยนเครื่อง
มา
เห็นบอกอากาศเย็นว่อยๆด้วยค่ะ กำลังจะไปเข้าห้องน้ำกันนะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแล้วนะคะหกโมงเช้าแล้ว หกโมงเช้าเย็นว่อยๆตอนนี้เราอยู่ที่พรีเมียมเอาท์เลท เราจะไปเข้าห้องน้ำไปถ่ายไปถ่ายน้ำมันก่อนนะ สวยมากเลยเย็นว่อยๆพี่น้องวะเราจะมาที่แมคโดนัลด์นะ เราจะมาเข้าห้องน้ำกัน เขาได้กี่คน หลายคนเดี๋ยวมา ก็ถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> เราเราจะเดินทางกันต่อ <laughs> เราจะเดินทางต่อกันค่ะนู่นรอกันแล้วอยู่ตรงนู้นนะ จ้า แบบตั้งแบบแบบอยู่แบบถาวรน่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็ นางรำนะคะ เราก็แต่งตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะ ไปรอทำการ รำโชว์กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนนี้ อังกะลุงเขาเล่นไปก่อนนะคะ อุ้ยดูปลาทุกคน อันนี้คือบ่อปลาค่ะ อันนี้เป็นวัด ที่เมืองแจ็คสันวิลล์นะคะ รัฐฟลอริดาค่ะ คนก็ค่อนข้างเบาตานะคะ โอ้ เราจะขึ้นเวทีกันเลยเหรอ โอ้ คนไม่เยอะเหมือนวัดบ้านเราเนาะ
ใช่ค่ะ
บางเพราะว่าอะไรคริสต์มาส ดูทุกคนอันนี้คือ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่ครบหรือยังคะ
ยังเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้ามาเอา
ต้องมาเดี๋ยวอีกเรียนอีกเด้อถ้าถ้าไม่ครบไม่ครบยังไงบอกเด้อ
เดี๋ยวเขามาเอา เดี๋ยวเขามาเอา
จ้ะ
แม่
ระวัง
แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวนะคะ อันนี้ น่าจะเป็นหมูหมูนะ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ
โอ้คนเฮ็ดให้เราบ่เนี่ย
ได้ให้แล้ว
อีกแล้วขอบคุณค่ะแม่ค้าขอบคุณแม่ค้า
เอาไปเอาอัน
รับแบบคน
เอาเจ้าเอาอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเอาหลอดให้ก่อน
Okay, now you help me in yard today.
บอกมาเลยต้องการกี่ถ้วย เอานี่รอ
อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปรุงกันค่ะ
จ้าเติมเติมจ้าจ้าเดี๋ยวเติมให้อีก เอามันหัวหรือเอา double double ว้ายบูฮูเด้อถ้วยนี่บ่ได้สั่งมาก ถ้วยแกะกองมากบูฮูเด้อ ถ้วยหัวนี่ ขออภัยถ้วยมันหัว
เขาต้องเฝ้ากิน ใจหลายเด้อ
แซ่บแซ่บค่ะเฮามาแซ่บน้ำกันให้คุณน้ำกันจ้า
ได้อยู่จ้ะ เอาสองเอาสองถ้วย
มันมันไม่งาม
แต่คนใส่ถาด เออถ้วยเดียว ต้องรีบไปกิน อันนี้มันนานไงมัน
แม่แบบ
มันติด
คือแซ่บแท้ก๋วยเตี๋ยวนะผู้ใดปรุงในทางก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแซ่บแท้
แซ่บ
เอาไปย่าง มันสาธิตนะแบบกระดาษมันดีกว่าแต่ว่ากินเร็วแน่
เฝ้าไปกินเฝ้าไปกิน
มันห่อหลายกระยาน
เอาไปยัง เอาก็กลืนกระดาษลงไปด้วย
กระดาษนี่นะ คือว่ากันแต่งเป็นอย่างตางามแบบรู้สุขนตาเลย
ขนตาเปลี่ยนชีวิต
เป็น
ไปซื้อไปซื้อเอาแล้วจะเอายี่ห้อไหน มาเดี๋ยวจะแจ้งให้
เอาอันแค่หมูป่ะคะแม่ อยู่นี่เด้เดี๋ยวหนูเอาให้ จ้ะหนูหยิบไปเลยจ้ะ
อันนี้แจกหรือเปล่าวะเนี่ย
จ้ะเอาแม่
แบ่งกันไม่เกี่ยว
เมะ
แจกแจกจ้าเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้กิน
กินบ่ก๋วยเตี๋ยว
ไม่หิวได้ละ
หิวอ่ะ
โดย
เอา
ให้พี่เมะหน่อยนะ แจกลอดช่องนะคะ ขอหนึ่งค่ะ
You want this one or this one?
โอ้ นี่ไงมีแล้ว
อันนี้มันเยอะ มันหลายไป
มันใหญ่ <laughs> ขอบคุณค่ะนี่เอาอันนี้อันนี้
มันหลายไปโพดนะพอยังเขากินบ่หมด
อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ